สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ขายดีบน Amazon กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon ขอขายของนิดนึงนะฮะ เราก็สอน Amazon แบบมีเครื่องมือนะครับ เน้นนะฮะ จะช่วยชี้เป้า เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นเครื่องมือของเราด้วยนะครับ หาสินค้าขายดีสอนตัวๆติดอะไรถามได้ตลอดดูแลตลอดชีพ แล้วก็ส่งไปแล้วนะครับ ทำการบ้านทุกอย่างนะฮะถ้ายังขายไม่ได้เรามีการันตีคืนเงินให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะอยากส่งออกไปอเมริกานะครับ และทำไม่เป็นอยากเรียนหาที่เรียนเรียนตัวๆนะฮะเรียนตัวๆเลยนะครับ สนใจก็มุมซ้ายล่างครับ 0661599399 นะครับ สแกน QR Code ไลน์เข้ามาคุยกันได้ทางไลน์ก็ได้นะครับ โทรฟรีทางไลน์ด้วย หรือจะกดเพิ่มเพื่อนไลน์ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline แล้วก็ลองไปดูสัมภาษณ์เพื่อนๆดูได้นะครับ อ่ะ ขั้นแรกเลยนะฮะวันนี้ Amazon นะครับขั้นแรกผมใช้เครื่องมือครับนะแล้วใครเรียนกับเราเนี่ยคุณก็จะมีเครื่องมือ Jungle Scout ใช้ ตัวนี้บอกเลยนะ ซื้อเองนะปีละประมาณ 20,000 กว่า บอกเลยเรียนเราเนี่ยได้ 5 ปีด้วย คุ้มกว่าถูกกว่าด้วยนะครับ มันดียังไง มันจะชี้เป้าบอกหมดเลยครับว่าสินค้าอะไรบ้างที่มันเหมือนเป็น Data ครับ เหมือนเราไปเป็นแบบเราไปซื้อ Data ของ Lotus อะเราจะรู้หมดเลยว่าอะไรขายดีนะครับ ผมก็ตั้งค่าไป และการดูสินค้าขายดีบน Amazon ก็คือดูเรื่อง Ranking ครับ Ranking คือสินค้าอันดับหนึ่งขายดีที่สุด แล้วผมจะบอกว่าในห้างหนึ่งมันไม่ได้แค่อันดับหนึ่งอย่างเดียวถูกไหมมันมีสินค้าที่ขายได้หลาย ๆ ตัว แต่ว่ามันก็ขายยอดขายไม่เท่ากันถูกปะ ประมาณ rank ไม่เกิน 40,000 เนี่ยถือว่าขายดีนะฮะ เราสามารถกำหนด rank ได้เลยครับในช่องนี้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ และคลิปของวันนี้ ผมกำหนดมาและก็เจอสินค้าตัวนี้นะครับ ที่ rank ประมาณ 1,031 นี่นะครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าฝรั่งเรียกว่าอะไรถูกไหมตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปคุยกัน แต่ว่าด้วยความที่ ranking เราเข้ามานะครับ มาดูครับ เราเจอจากเครื่องมือครับ มันตกไป 2,600 คือมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะฮะ เพราะว่า Jungle Scout เนี่ยเขาซื้อ Data มาจาก Amazon นะครับ Data มันไม่ได้ real time มากนะครับ พอเข้ามา 2,600 แต่ผมพูดไปแล้ว ถ้าไม่เกิน 40,000 นะครับ ถือว่าขายดี และนี่คือหมวดใหญ่เลยครับ Office นะครับ สุดยอดบอกเลยนะฮะ เฉพาะตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะมาวิเคราะห์ธุรกิจนี้แล้วว่า เฮ้ย ถ้ามันขายดีเนี่ยเป็นยังไง อย่างหนึ่งที่ผมสะดุดนะฮะ ราคาขายครับ 28 ดอลลาร์นะครับ เกือบเกือบ 900 ถ้าเป็นผู้ผลิตผมบอกเลยว่า ตัวนี้ต้นทุนคุณมีกำไรแบบเหลือๆ ทั้งค่าส่งค่า Amazon FBA คุณยังมีกำไรขอให้มันขายดีเถอะ ถูกไหม ผมไปสะดุดคำว่า Rocket Book ครับ ขั้นแรกจำไว้เลยนะฮะ เวลาจะวิเคราะห์ว่าตัวนี้เป็น keyword ไหมนี่วางตรงที่ search เลยครับ Rocket Book ขึ้นครับ แต่เขาก็ต่ออีกว่าจะไปอันไหน เห็นไหม ตรงนี้นะ ผมก็เอาลองเอา Rocket Book ก่อนแหละ ไป search ใน Amazon นะครับ ไอ้ไม่ใช่ search ใน Jungle Scout Keyword นะครับ ไปที่เมนูนี้นะครับ เพื่อนๆ คนไหนเนี่ย ที่มีเครื่องมือแชร์กับผมอยู่แล้วนะครับทำตามคลิปเนี่ย เดี๋ยววันหลังคุณทำเองเป็นเองแหละนะ นะครับ ก็ keyword นี้มีคนหาถึง 100,000 คนเลยนะครับ จริงๆมีโน้ตบุ๊ก Smart Reusable Notebook เลยนะ แต่ว่านี่มันเป็นโน้ตบุ๊กไงนะครับ ผมเอาคำที่เยอะสุดก่อนฮะ 100,000 คน ผมก็เลยกดเข้ามาครับ เจอ Rocket Book ซึ่งเราดูสิครับ มันใช่ไหม เห็นไหมครับ มันใช่อ่ะ ใช่ไหม แต่อาจจะมีแบบเป็นแค่ เป็นแค่สมุดนะ อันนี้มันไม่ใช่สมุดนี่หว่า เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันก็สมุด แต่เขามีกระเป๋าด้วย เดี๋ยวนะ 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 Folio Cover อ๋อ ผมเอาผิด เอาผิด อย่างนี้เราเอางี้ก่อน Rocket Book เดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์อีกทีนึงก็ได้ มีครับ Cover นะครับ เอาคำนี้ไปวางใหม่นะฮะ Rocket Book มันเป็นสมุดเลย Rocket Book แต่ตัวนี้มันเหมือนเป็นกระเป๋า โอ้ นี่เปลี่ยนกลางอากาศเลยนะเนี่ย ใช่ไหม เนี่ย แล้วใส่นามบัตร ใส่บัตรเครดิตได้ด้วย ใส่เงินได้ด้วย นี่เปลี่ยนกลางอากาศเลยนะ cover ความต้องการต่ำนะPixel Erasable Rocket Book Smart Erasable Notebook หรือจะเป็นคำนี้นะ เดี๋ยวนะ ก็ยังเป็น Rocket Book ใช่ไหมครับ นี่ อันนี้มาละ Cover Compatible Cover for Rocketbook Fusion เหรอ นี่กันวิเคราะห์กันสดๆเลยนะ ซึ่งมีนะครับ เป็นคำนี้ที่เขาเลือก นี่ไง เห็นไหม เริ่มเป็นกระเป๋าละ เฮ้ย คำนี้ว่ะ เป็นคำนี้ ตลาดจะใหญ่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ลองไปดูก่อน เพราะคนไทยก็ทำได้ ทำได้ทุกอย่าง คนไทยอ่ะ อยากทำอ่ะ Exclusive ด้วย <coughs> ขออภัย อ่ะ มันโลนะฮะ แต่ว่ามันก็มี Rocket Book E เดี๋ยว อันนี้ปากกาไม่น่าจะเกี่ยวนะ <coughs> ไม่เกี่ยว เดี๋ยวตัวอื่นปิดไปก่อน สรุปที่เราเจอมามันเป็นกระเป๋านะ Rocket Book มันเหมือนเป็นแบบสมุดจดสักอย่างหนึ่งใช่ไหม Rocket Book Smart Research Notebook Rocket Book Fusion คำนี้มีหมื่นคน Fusion นี่หากันไปสดๆพร้อมกันเลยนะครับเนี่ยในคลิปนี้ Pilot Fix Resealable Notebook เป็นยังไง ก็ไม่ใช่ Smart Notebook Rocket Book Rocket Pen Friction Pen Pilot Reusable Reusable Gel Pen Rocket Notebook Book Eraser Pen Gel Pen Eraser Highlight Pilot Rocket Cover ครับ เจอแล้วครับ พระ อ่ะ ตัวนี้แน่นอนนะ สูงที่สุดแล้วนะครับ คน search อยู่ที่ 1,900 เราจะมาดูยอดขายกันครับ ของธุรกิจนี้นะฮะ ว่าดีไม่ดีนะฮะ นี่เห็นไหมเป็น cover เลยนะครับ ทุกๆตัวก็จะเป็น cover เลยนะครับ อ่ะ รอพี่เขาโหลดก่อนนะครับ ระหว่างรอโหลดดูเลยครับ ranking 1,600 7,000 เอาง่ายๆนะ เลข ranking ต้องไม่เกิน 40,000 ถือว่าขายดีนะฮะ แถวนี้จบ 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 ไม่เกิน 40,000 เลย เฮ้ย ดีกว่าบางอันอีก อาจจะไม่ได้ขนาด110ร้อยเยอะ แต่ดูแล้วอันนี้มีเกินมาหน่อย 60,000นะ200,000 มีหลุดบ้างไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ เรามาใช้ Jungle Scout Extension ดูดีกว่านะครับ ระหว่างโหลดเสร็จแล้วเข้ามาดูกันใน Jungle Scout Extension ดูให้มันง่ายขึ้นฮะธุรกิจกระเป๋าใส่ Rocket Book นะครับ เป็นยังไง rank นะฮะ ควรต่ำเมื่อกี้เราก็ดู rank คร่าวๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าขายดีมากๆนะครับ ในหมวด Office นะครับ แปลว่าเขายังใช้อยู่นะ ไม่ได้ใช้ขนาดสมาร์ทโฟน แต่ประชากรเขาต้อง 300 ล้านคนนะคุณ มันต้องมีคนใช้บ้างแหละนะ แล้วยอดขายล่ะ ในธุรกิจนี้เป็นยังไงครับ ชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้ดูเลย ชิ้นนี้นะครับ วันหนึ่งขายได้ 63 ชิ้น ประเทศอเมริกามีคนตั้ง 300 ล้านคนนะฮะ ประชากรมากกว่าเราตั้งกี่เท่า วันละ 63 ชิ้นนี้ไม่แปลก เดือนละ 1,900 ชิ้น ทำเงินไปเดือนละ 55,000 ดอลลาร์ ถ้า 66,000 กับ 2 ล้าน ไอ้นี่ก็ล้านกว่า แต่เฉพาะตัวนี้ตัวเดียว ยังมีตัวนี้ 27 ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ขายแล้ววันนี้เอาตัวนี้เป็น Rocket Book ไม่เป็นไร ไม่ใช่กระเป๋านะฮะ แต่ Rocket Book นี่ก็น่าไปวิเคราะห์เหมือนกันนะ เดี๋ยวทำคลิป Rocket Book ต่อเลยดีไหมอันนี้เป็น Rocket นะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าอ่ะวันละ 19 ชิ้น เฮ้ย โอเคครับ บอกเลยนะครับ ตัวนี้ Rocket Book Smart หรอ Smart ยังไงวะ Smart Reusable Notebook แต่นี้มันก็จะรวมคีย์ Rocket Book โผล่เข้ามาบ้างนะ แล้วก็จะมีกระเป๋าแทรกๆเข้ามานะครับ มันก็ไม่ได้กระเป๋าหมดนะครับอย่างนี้ออกวันละ11ชิ้น ถ้าใครนะครับอยู่ดีไซน์แนวแบบเนี้ยทำพวกกระเป๋าครับลองมาดีไซน์ออกเป็นแบบกระเป๋าสำหรับล็อกเก็ตผมว่าตลาดนี้คู่แข่งไม่เยอะนะครับดูจากไอ้นี่แล้วนะคู่แข่งนะครับไปดูคู่แข่งดิ เยอะไหม เฮ้ย อ้ายโอ้เอ้ยดูครับ search คำที่เยอะที่สุดนะครับใช่มันน้อยจริงนะแต่เพื่อนๆดูอะไรนะ ลูกค้าในอเมริกาหาแค่1,000 กว่าคนจริงแต่คู่แข่งครับแค่ ใน keyword ที่ search ถึง 1,900 แต่มีคู่แข่งแค่100คนและ100คนนี้บางทีมี Rocket Book โผล่ขึ้นมาด้วยนะ ธุรกิจนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นตลาด Blue Ocean คู่แข่งโอ้โหนี่โอ้ยปล่อยทีเด็ดให้เลยนะเนี่ยถ้าใครแบบไปมีตลาดทำกระป๋องกระเป๋าอย่างนี้ได้ connection ได้นะแล้วลองคุยกับคนไทยแต่นั่นแหละต้องคุยกับผู้ผลิตจริงๆนะครับต้นทุนจะได้ดีๆนะ หรือจะไปหาที่จีนลองดูนะครับลองดู pattern ลองดูดีไซน์ เฮ้ย ธุรกิจนี้ผมว่าโคตรน่าทำเลยว่าเอ้ยลองไปดูความต้องการของตลาดแบบไอ้นี่หน่อยใน Keyword Planner หน่อยนะครับ เห็นไหมไม่เยอะเพราะว่าในเนี้ยใน Jungle Scout คนหาแค่ 1,900 นะครับ Google ก็เลยไม่เยอะ แล้วมันเหมือนกำลังจะโตด้วยนะแต่เจอโควิดนะครับแล้วมันก็ลงมานะอาจจะเป็นโลหน่อยช่วงโควิดนะช่วงนี้ ใช่เพราะว่าคนทำงานที่บ้านที่ส่วนหนึ่งถูกไหม มันพูดยากแต่อย่างเงี้ยผมว่าลองรอจบโควิดได้แต่ว่ายังไงครับในช่วงนี้ล่าสุดบน Amazon มันก็ยังขายได้อยู่นะ ผมว่าลองทำเกินน้อยๆก่อนเป็นร้านให้คนรู้จักและเดี๋ยวถ้าเกิดพ้นช่วงโควิดมาเนี่ยสต็อกไม่ต้องเยอะนะครับลองทำสัก 10-20 ชิ้นผมว่ายังไงยังน่าลงทุนครับเพราะว่ากราฟเนี่ยก่อนโควิดมาเนี่ยมันเริ่มมาแล้วนะครับหรือเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ Rocket Book อีกตัวนึงทำ Rocket Book ขายก็ได้ก็เป็นอะไรอ่ะเหมือนหนังสือกระดาษไว้ดึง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 ออกใช่ไหมแล้วดูตามมันมีห่วงใช่ไหมนะครับแต่ผมมองว่าตัวนี้นะ น่าสนใจถ้าจะใครไหวลงทุนนะลงทุนเริ่มทำตั้งแต่ช่วงโควิดไปเนี่ยผมว่ามันยังขายได้บน Amazon อยู่เพราะว่า rank มันก็ยังดี rank นี่คือดูการปัจจุบันของ Amazon เลยนะครับคำว่าดู ranking เนี่ยนะครับ เนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราดู 1,609 นะเดี๋ยวตอนเย็นเรา refresh ใหม่นะครับสินค้าตัวนี้เลขอาจจะเปลี่ยนไม่ใช่อาจจะเปลี่ยนแน่นอนครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันสดๆวันที่3ใช่ไหม3ธันวาคมนะฮะ Rocket Book ยังขายดีบน Amazon ผมว่ามันไม่ได้เอิกกระเลิกมากแต่มันก็ออกเรื่อยๆเฮ้ยน่าทำครับน่าทำแม้จะ keyword มันตกเพราะโควิดนะฮะแต่ผมมองว่าเห็นไหม พอเริ่มประมาณ 2018 August เนี่ยเฮ้ยมันโตนะแต่มันลงเพราะโควิดจริงๆแต่ใน Amazon ยังขายได้ ตัวนี้ผมให้ทำลงทุนได้ครับเพื่อนๆแล้วก็ ลองหาในจีนหรือหาผู้ผลิตในไทยใครแบบใครทำกระเป๋าหนังได้อย่างเงี้ยลองหาดูนะครับแล้วก็ผมว่าราคาดีอยู่นะนี่29 เหรียญ39 เหรียญเฮ้ย ราคาดี นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ผลิตได้ผมว่าน่าสนใจครับสำหรับผมนะ ไม่มายเรื่อง Keyword Planner เพราะว่า rank ใน Amazon ยังดีอยู่ แล้วก็ทำเงินได้พอสมควรนะครับ แล้วก็อีกสำคัญเลยฮะ Niche Market ครับ คู่แข่งน้อยครับ นี่แฉกันสุดๆเลยนะ คู่แข่งแค่100คน และ100คนเนี่ยถ้าหักไอ้พวกเนี่ยสมุดล็อกเก็ตไปเนี่ย เหลือไม่ถึง100แต่ยังมีคนหาเป็นพันคนใน Amazon น่าทำครับลองไปดูใน Amazon ดิดูกราฟนี้ใน Amazon Amazon ก็ยังโอเคอยู่ครับนะวันมันคนหาเป็นร้อยแต่คู่แข่งแค่100คน เอาเหอะจริงๆเชียร์เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆครับ keyword นะครับ ตัวนี้มันไม่ค่อยหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Google Keyword Planner เลยไม่มี keyword แต่ก็ยังมี keyword ข้างล่างอยู่นะครับ นี่เนี่ย Note Rocket Book Cover ประเด็นคือดูนะ ถ้าสมมติ keyword ต่างๆ ที่เราเจอใน Google อะครับ วิธีการให้เพื่อนๆ เอามาเช็คที่หน้าเว็บ Amazon ครับ อ่ะ แปลว่าคำนี้เป็น keyword Amazon ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนของ Jungle Scout ตัวนี้มันจะกลายเป็น Rocket ซะส่วนใหญ่เพื่อนๆ ก็ต้องมานั่งไล่ดูหน่อยนะ เหมือนที่ผมไล่เมื่อกี้ เห็นไหมคำไหนเกี่ยวอะครับ ก็เอามาได้ แต่ตัวนี้มันจะไปโผล่เป็น Rocket ซะเยอะนะครับ ธุรกิจนี้คนหาน้อย แต่โอ้ยผมมองว่าเป็น niche เลยทำเหมือนผมเนี่ยไล่หาคำนี้ได้อ่ะคำนี้ได้ หรือบางทีคำมันน้อยไปหาใน Google เลย เนี่ยลองดูเลยคำนี้ได้ไม่ได้นะครับใน Google Keyword Planner นะครับ ดูซิเอามาจาก Google เลย เห็นไหมก็เป็นสินค้าตัวนี้นะครับ และมีคนหาบน Amazon ด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นการมี keyword เยอะๆนะครับ ผมบอกเลยว่าโอ้ยจะจาม จะจาม จะจาม <laughs> มันเพิ่มโอกาสในการขายให้เราครับ และธุรกิจนี้ยังไงก็ไม่เกิน <coughs> โอ้ยขอโทษ ไม่เกินนี้ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะตัวนี้ niche market ใครมีปัญญาทำใครหาที่จีนได้ ผมเชียร์ให้ทำเลยนะ ราคาก็ดีดีนะฮะ 39 เหรียญ 29 เหรียญนะครับ โคตรดี บอกเลย อ่ะ เห็นไหมครับ เครื่องมือ Jungle Scout นะครับ จะทำให้เราเจอสินค้าขายดีแบบเราไม่ได้คาดคิดมาก่อน ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไปสมัครเองนะครับ ประมาณปีละ 25,000 Keyword Planner เป็นการโฆษณาบน Google ผมโฆษณาแค่วันละ100นะครับ แต่วันละ100ถ้าปีหนึ่งก็ 36,500 สองตัวนี้ผมหมดไปแล้วครับ 60,000 ยังมีเครื่องมืออื่นอีกที่ผมหมดเงินไป ค่าเรียนกับคอร์สบวกเครื่องมือผมบอกเลยว่าถูกกว่าเป็นหลายเท่า หรือเกือบจะ 10 เท่า หากคุณสนใจนะครับ เครื่องมือพวกนี้สามารถทำให้คุณไปหาปลาเองได้ หากสนใจเรียนกับเรานะครับ วิเคราะห์ธุรกิจก่อนลงทุน ลดการขาดทุนได้นะฮะ ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0661599399 นะครับ อ่ะแล้วก็ท้ายคลิปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับ oatonline ด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube ถ้าคุณดู YouTube อยู่นะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่ง หรือถ้าเกิดเป็น Facebook ก็ฝากกดไลค์เพจให้เราด้วยนะครับ จบคลิปนี้แล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ให้กับเพื่อนๆ เห็นไอเดียในการทำธุรกิจขายของออนไลน์ ส่งออกไปต่างประเทศ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยครับ